วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ระดับพรีเมียมอย่าง Volvo นี่คือ Volvo ES เก้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า รถซีดานหรูพลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ที่ผสานความปลอดภัยเทคโนโลยีและดีไซน์สไตล์สแกนดิเนเวียนเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว อี เอส เก้าสิบ คันนี้คือรถไฟฟ้ารุ่นแฟลกชิพรุ่นใหม่ ที่มาแทนที่รุ่น เอส เก้าสิบ เดิมโดยการออกแบบภายนอกยังคงความหรูหรา เรียบง่ายแบบมินิมอลไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ Thor's Hammer ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Volvo พร้อมกระจังหน้าที่ปิดทึบตามสไตล์รถไฟฟ้า ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ช่วยเสริมความสปอร์ตหรูให้กับตัวรถ ดูแล้วทันสมัยและสง่างามทุกมุมมอง ด้านขุมพลัง อี เอส เก้าสิบ ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้กำลังมากกว่า ห้าร้อย แรงม้าแรงบิดสูง ทันใจขับเคลื่อน สี่ ล้อเต็มระบบอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ภายในไม่ถึง ห้า วินาทีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ให้ระยะทางวิ่งได้มากกว่า หกร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มรองรับการชาร์จเร็วแบบ ดี ซี ที่สามารถชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ในเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง ภายในห้องโดยสารเรียกได้ว่าเป็นอีกจุดเด่นสำคัญของรุ่นนี้ เพราะตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูง เบาะหนังแท้ดีไซน์พิเศษเบาะหลังมีระบบปรับไฟฟ้าพร้อมระบบนวดพื้นที่กว้างขวางเหมาะทั้งคนขับและผู้โดยสารตอนหลัง หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่พร้อมระบบ Google Built-in รองรับภาษาไทยเต็มรูปแบบสั่งงานด้วยเสียงได้อย่างแม่นยำ และแน่นอนระบบความปลอดภัยขั้นสูงของ Volvo ก็มาแบบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นระบบ Pilot Assist ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน รวมถึงระบบช่วยจอดอัตโนมัติ Volvo ES เก้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นอีกก้าวสำคัญของแบรนด์ที่กำลังมุ่งสู่อนาคตรถยนต์ไฟฟ้าอย่างแท้จริง สำหรับในประเทศไทยคาดว่าจะเข้ามาจำหน่ายในช่วงปลายปีนี้ พร้อมราคาเริ่มต้นที่อาจจะอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ล้านบาทขึ้นอยู่กับสเปคและออปชั่นที่เลือก สำหรับใครที่กำลังมองหารถซีดานหรูขับสบาย เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและยังได้ภาพลักษณ์พรีเมียม Volvo ES เก้าสิบ คันนี้น่าจะเป็นคำตอบที่น่าสนใจมากๆในปี สองพันยี่สิบห้า